แต่ไลฟ์สินค้ามาและหลายแบรนด์เนี่ยเราชอบผู้หญิงคนไหนที่สุดในชีวิตของเราพูดถึงสินค้าสินค้าเหรอครับผมสินค้าครับอ่าสินค้าผมต้องบอกว่าแต่ละสินค้าที่เวลามาเนี่ยบางทีเนี่ยผมต้องบอกว่าลูกค้าสวยมากนะอันนี้ผมพูดจริงสินค้าเนี่ยเวลาบางทีไม่ได้มาแค่สินค้าอย่างเดียวนะลูกค้าที่มามาด้วยสวยมากๆด้วยบางทีลูกค้าสวยมากๆ ซึ่งวันนี้ผมก็เห็นลูกค้าสวยๆอยู่หลายคนอยู่เหมือนกันนะครับเอออันนี้อันนี้คุณต้องเก็บอาการนะเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมต้องบอกพวกคุณใครที่ไลฟ์อยู่แล้วแบบมีลูกค้ามาไม่ว่าจะสวยหรอคุณอย่าไปออกอาการเยอะนะครับผมเหมือนเหมือนที่ผมเป็นเพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเออแล้วก็วิธีความช่วยที่สุดข,ของผมในการขายของคือถ้าลูกค้ามาผมชอบดึงลูกค้าเข้ามาด้วยเ<อ>นื่องจากกูจะได้พูดน้อยลงอะไรที่ผมไม่ชัว์ในการพูดสินค้าให้ลูกค้าพูดแทน อ่าอันนี้ชั่วมากนะครับแต่ว่าแนะนําให้ทํากันเพราะว่าบางทีเพราะมันหายเหนื่อยไปเยอะเอออ่าต่อต่อมามาถามต่อกันต่อดีกว่าเออเขาเต็มใจถามหรือเปล่าเนี่ยคือเราเ <c oughs> ชญครับใชิญค, <c oughs> ครับเราบังคับเราบังคับเขาามโอเคค่ะอย่างอย่างของพี่เมย์นะคะส่วนใหญ่ก็จะแบบไล่ขายจริงๆ <c oughs> แต่ทีเนี้ยอันนี้เป็นเวแบบว่าโชว์ใช่ไหมคะแล้วอะไรคือคีย์ของการสร้างยอดขายแบบการแสดงแบบนี้ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สําหรับผมนะครับผมจะบอกให้ว่าการไลฟ์ขายของของผมกับของพี่เนี่ยผมอิจฉาพี่มากผมอิจฉาทุกคนที่ไลฟ์มากนักขายมีอยู่ประมาณสองสามแบบนะครับนักขายที่ขายของจริงๆสินค้านั้นจะถูกมาวางแล้วคุณจะพูดวนมันร้อยรอบพันรอบแต่ความโชคดีของคุณสําหรับบางคนที่ประสบความสําเร็จคือมีคนนอกเข้ามาดูตลอดเวลามีคนนอกเข้ามาดูผัด เปลี่ยนผัดเปลี่ยนตลอดเวลาพวกคุณคือคนที่เก่งแล้วก็มีความโชคดีด้วยผสมไปของผมความซวยคือผมเริ่มไลฟ์ด้วยการแสดงสนุกและเริ่มนำสินค้าเข้ามาสิ่งที่ผมหยุดทำไม่ได้เลยคือการพูดคุยให้สนุกแล้วก็แสดงแล้วก็ร้องเพลงเพราะเมื่อไหร่ที่ผมหยุดแล้วมานั่งขายสินค้าวนไปอะ่ะ ผมตายผมไม่สามารถทํางานนั้นต่อได้เลยใช่สมมติอยู่ดีช่วงไหนที่เรามาพูดถึงขายโทรศัพท์รุ่นเนี้ยวนไปชั่วโมงหนึ่งเราวนมันเกิน3ครั้งปุบอะ่ะเราจะเจอคอมเมนต์แล้วว่าอ้ายพูดวนพูดซ้ํานี่คือความแตกต่างกันอย่างเงี้ยสำหรับของผมกับของทางพี่อะไรเงี้ย ซึ่งเราก็อิจฉากันไปอิจฉากันมาแล้วแบบนี้ก็คือต้องต้องแบบว่าครีเอทโชมากขึ้นเพื่อให้มันสนุกและคนโฮละดูอยู่ในไลฟ์รซึ่งผมเนี่ยหลังสีของคนถามเนี่ยคือเก่งกว่ากูแล้วตอนเนี้ยคือเก่งผมแล้วผมรู้เลยว่าตอนนี้คนถามเนี่ยคือโปรเฟชั่นอลมากกว่าเยากแนวนี้การพูดนี่คือชัดแจ๋วรอเรือรอลิงอะไรมาครบนะครับเราต้องแก้งไม่กลัวเขาครับผมก็สิ่งที่คุณต้องมีในบางครั้งนะฮะสำหรับคนที่ นั่งขายของเป็นประจําสมมติคุณขายของพูดวนไปวนวนวนไปคนเบื่อคนก็จะดูคนงนั้นไปตลอดแต่ถ้าสมมติคุณมีความสามารถคือร้องเพลงเข้าไปได้ด้วยคุณเสริมมันเข้ามาทันทีและคุณก็ดูพอคุณเสริมร้องเพลงมาปุ๊บคนแม่งบอกเสียงคุณเฮียว๊บคุณหยุดร้องซะแล้วก็กลับไปขายของเหมือนเดิมแต่ถ้าคุณร้องเพลงดีมันดึงคนขึ้นได้ยี่สิบคนส0สิบคนคุณต้องเก็บคนพวกนั้นไว้ให้ได้นานที่สุดคือสรุปคีย์ก็คือพยายามทำาไงก็ได้ให้คนอยู่เยอะที่สุดเพราะว่ามันจะช่วยทำให้ขายของได้ด้วยถูกป ไม่ไม่ไม่ใช่ขนาดนั้นครับผมสรุปคีย์คือคืออะไรว่าประมาณว่าข <c oughs> นาด <c oughs> สิ่งไหน <c oughs> เพราะว่าไม่ผมจะบอกว่าขนาด <c oughs> ตัวตัวผมอ่ะ <c oughs> ผมอะ่ะ <c oughs> ผมควบคุมสิ่งนั้นมานานแล้วแต่สุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมคืออะไรรู้ไหมคนลดลงทุกวัน,นครับเป็นเรื่องปกติเพราะว่าคนเบื่อคุณคนเบื่อผมนี่เป็นเรื่องที่ผมจะไม่ยืนยันแล้วก็ไม่บอกว่ามันสรุปได้ด้วยอะไรผมเลยบอกว่ามันอยู่ที่ตัวคุณอยู่ที่คุณจะสร้างกระแสเพื่อ ให้คนใหม่เข้ามายังไงแล้วก็รักษาคนพวกนั้นไว้ให้ได้มากที่สุดถ้าคนพวกนั้นเบื่อคุณคุณก็หาวิธีสร้างกระแสใหม่ขึ้นมาเก็บกันบ้างเก็บไปบ้างเดี๋ยวรอบหน้าไม่มีอะไรจะสอนอ่าครับผมได้ฮะเซลเซลครับเซลต่อไปก็คือขอสรุปแปนหนึ่งพี่เราไปดูไดคือสรุปว่ายอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็อย่าเสียใจกับสิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นยอมรับมาให้ได้ว่าวันนี้คุณดูเราดูเยอะหรือวันนี้มันไม่มีก็ต้องยอมรับกับสิ่งที่เราเป็นหรือวันหนึ่งคนหายไปเยอะแยะมากมายจนมันกลับไปเหลือ ร้อยคนก็เสียใจอย่าให้คนเห็นอยู่ทั้งหลังพอแล้วน้อยใจอะไรได้บ่นได้แต่ก็อย่าพยายามบ่นมันออกมาหรือก็แกล้งบอกว่าไม่เป็นไรผมรับได้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแค่นั้นเองชายมาเดามาคําถามต่อๆไปครับคาก็ค,คือเวลาเวลาไลฟ์ครับถ้าเกิดไม่ปักตะก้ามันจะมีคนดูเยอะมากเลยใช่ไหมครับแต่พอปักตะก้าปุ๊บเนี่ยคนดูมันจะลดลงหวบเลยใช่ไหมครับคราวนี้เนี่ยตัวเราเองบางทีเรา อยากจะเอนเตอร์เทนคนดูหรือว่าอยากให้คนดูมันอยู่กับเรายาวๆหรือว่าคนดูเยอะอะไรเงี้ยแต่ประเด็นคือเราปักตะกร้าอยู่แล้วพอถึงเวลาเราไม่พูดขายสักพักหนึ่งมันก็ขึ้นเตือนแล้วแล้วก็ว,ว่าเราว่าเราไม่พูดขายสินค้าอะไรแบบนี้ตรงนี้เราแก้ยังไงแล้วครับอืมอันนี้ผมอยากพูดเลยอ่าออ่าอ่าอ่าอันดับแรกเลยก็คือแบบว่าต้องอ่าต้องต้อง,อ,งอะไรอ่าต้องแบบว่า ต้องเอนเตอร์เทนเก่งแล้วก็ต้องรอต้องหน้าตาดีนะครับผมซึ่งซึ่งซึ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยผมไม่มีเลยแต่ผมมีแค่ใจให้ทุกคนนะครับเม่มันมันองอกตรงนี้วะเนี่ย I love you baby เอาเอาก็พอของแต่ละคนเลยอ่ะเออผมยังไม่เคยบอกตากล้าก็ให้ผมขิงนี่แบขิงเลยกค่อยปาตากล้า ส่วนหนูปักตะกร้าแต่ช่องพี่แน็กค่ะอ๋อหนูเคยหนูเคยครั้งหนึ่งที่หนูซื้อมาใช้เองแล้วมีพี่ๆที่ดูไลฟ์อยู่ซึ่งตอนนั้นหนูไม่ได้ปักตะกร้าแล้วพี่ๆเขาถามหนูก็เลยอุ๊ยหนูมีโชว์เคสหนูก็เลยโชว์โชเคสแล้วหนูก็ตอนนั้นเป็นแว่นที่หนูชอบเองคือหนูรู้สึกว่าคนดูยังอยู่ตรงนั้นเพราะหนึ่งมันเป็นสินค้าที่เราชอบเราเคยใช้และเราสามารถบอกคนดูได้ว่า สิ่งเนี้ยมันดียังไงมันเหมาะกับใครใครได้ไปแล้วเขาจะได้ประโยชน์อะไรจากสิ่งนี้ที่เขาซื้อไปแล้วก็ถ้าถ้าเราชอบในตัวสินค้าตัวนั้นอะหนูรู้สึกว่าหนูจะสามารถนําเสนอตัวนั้นน่ะได้น่าสนใจแล้วคนก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยอยู่ฟังก่อนก็ได้ถึงแม้ว่าเราเราไม่ซื้ออย่างน้อยคนดูก็อยู่กับเราณนะโมเมนต์นั้นที่เราขายของขอบคุณครับผมผมขอตอบในแบบของผมด้วยละกันได้อันนี้เป็นคนดีๆตอบกันละ สำหรับผมตอบก็คือทำยังไงใช่ไหมพี่สมมุติว่าถ้าปักตะก้าปั๊บคนดูหายพอไม่ปักตะก้าปุ๊บคนดูมาพวกเราทุกคนต้องรวมตัวกันไปประท้วงที่ติต็อกครับเคปุนี้แกไม่ได้ผมพูดจริงเห็นด้วยเห็นด้วยพวกเราต้องรวมตัวกันให้เป็นกลุ่มที่ใหญ่พอจนเขารู้สึกว่าเขาเห็นใจเราแต่ถ้าเราประท้วงเราเริ่มกันเยอะแล้วกลุ่มเราเป็นร้อยเป็นหมื่นคนแต่เราประท้วงไปแล้วเขาไม่ได้สนใจเรา เรารีบขอโทษเขาแล้วก็กลับมาทําเท่าที่เราทําได้เพราะว่าอันนี้คือช่องทางทำมาหากินของเราครับอย่าเก่งกับเจ้านายเราพูดถึงแล้วผมโจรนะคือผมอะ <c oughs> ผมจะซ่าแค่ไหนแต่ผมก็ร,รู้รู้สึกว่าติ๊กตอกเนี่ยมันมีมันมีกฎของมันอยู่มันมันกฎของเขาอยู่มันคือที่ทํางานผมอะเออผมก็ต้องแบบเคารพที่ทํางานให้ได้มากที่สุดถึงเขาจะปรับเปลี่ยนกฎอะไรก็ต้องยอมรับหรือว่ามันอาจมีวิธีนิดหน่อย อ่ะงั้นไอวิธีนี้หน่อยเดี๋ยวพี่เสริมให้อ่าวิธีนี้หน่อย <ๆ S 2> ก็เ <ๆ S 2> พื่อนรู้มันอยู่แล้วว่าเวลาเราเออมันมีวเวลาเวลามันโดนเตือนนะครับถ้าไม่ได้ปากตะกร้าครับอันนี้คือคุณพรีจากยูดิงไอได้นะครับถ้าดื่มอย่าขบนะครับอ่าครับจะคำถามของคุณคำถามครับก็คือว่าเขาจะมี <c oughs> ผมเคยจับเวลาแหละเมื่อไหร่ที่จะเตือนมีป๊อปอัพขึ้นมาอย่าให้เกิน5นาทีครับถ้า4นาทีเนี่ยเราต้องรีบพูดขายพูดชื่อสินค้าพูดใดๆก็ได้ที่มีในรายละเอียดสินค้าครับแล้วทิกตอกอ่ะเขาเป็น AI ที่จคพูดของเรา เราก็จะรอดการเตือนนั้นไปได้ครับขอเชิญคำถามต่อไปครับขอบุณครับครับเหนนี้อันนี้คนเก่งจะมาถามเราแนบครับเราต้องตั้งสติดีๆครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพอดีว่าอยากจะถามว่าในมุมมองของของพี่นะครับเราควรที่จะบอกว่าตะลุยทิกต็อกอย่างเดียวบอกว่าไลฟ์สดในทิก t ็อกหรือว่าเคยคิดที่จะแบบไลฟ์สดแบบพร้อมกันในหลายๆช่องทางไหมครับหรือว่าคิดว่ามันจะเกิดการแบบจับปลาสองเมอร์เกิดขึ้นอย่างนี้ไหม สำหรับหลายช่องทางพร้อมกันใช่ไหมครับผม